โอ้ยเจ้าหลอกมาใกล้คนละบอกไปต้นน่ะนะโอ๊ย
บ่ทันเลยแม่ต้าเอ้ยโมเมนต์เราคอยลากไปใกล้ตั้งไปใกล้โลด
น่ะ
ลงมาเท้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเสียงหน่อยจักหน่อยเอาโทรศัพท์ลงมานำ
เซ็ตเซ็ตนี่นี่นะพี่น้องเอ้ย
อ้าเฮ้ย
โอ้ยติดกับติดน้ำกันเอาวะ
สวัสดีพี่น้อง
ทิมอยู่ทิมกินเฮานี่
เป็นได้เฮ้ยจอย
อืม สวัสดีจ้ามาเป็นไงเป็นไงพี่น้องเอ้ย
อ๊าด
มุมมุมมุม
เห็นบ่แม่ตา
เห็นอยู่
มีแต่เท้าตัวนี้เขียวทุ่มอยู่
แม่นให้จะเช่า
อืม อืม
เฮาคือมาเอาทางมันแดดบ่ทางมันโหมบ่ได้จ้ะ
พี่น้อง เอามันเห็น
มื้อเช้านี่ไม่ถามเอาแจนั่นนะ
ใช่
ฮะ
อืม
แม่ตามิน
นี่มันบดแล้วค่ะ
เมื่อนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่เท้ามื้อเช้านี่ก็มาเอาเท้ากับแม่ถามิน
โคตรเนาะมี
เออ
มาพอซาจอยขึ้นเป็ดขึ้นมาอันมาแต่หาหน่อไม้มื้อเช้านี่
กับข้าว
อืม
ไม่หาเฮ็ดนะสมปีเนาะ
บัดนี้ผัดแม่ตามาชวนมาอันชวนลงมาเอาเท้า
เออ
อืม
หาผัดมาแต่ในเมืองได้หมักถั่วพี่น้องเอ้ยก็เลยขึ้นอยากลาบเท้า
อืม
มาได้แล้วพี่น้องเมื่อนี่ก็สิแบ่งหมักถั่วน้ำซับปุ้ยแล้วคนละหมากสองหมากหมัก
อืม
ถั่วอายอยู่
ถั่วน่ะ พี่น้อง ฟังพี่น้องว่าสิแบ่งหมักถั่วอ่า
วาย ไม่ตาวัวควันเดี๋ยวดิจะซื้อพี่น้องเอ้ยแบ่งกับแบ่งอะไรเนาะมาสลับเท่า
ใช้บอกคนซื้อมามาหลายมาซื้อมาหมัดเดียวหนึ่งหมัดหนึ่งก็แบ่งกัน
ไม่แพงแต่หมักถั่วนะ
ซื้อมาซื้อมาแบบถูกเพราะ
บ่แม่น
เออน่วมจะเราซื้อๆยังมันแพงแถวบ้านเขาบ่ได้ปลูกว่ะ
บ่แม่น ตาปุ๋ย
หึ
บ่แม่น
โมเมนต์เขาแพง
บ่แม่นเขาแพงคันแพงน่ะเขาบอกขาย
เออ
อืมอืม
บ่แม่นพี่น้องไอ้ผมว่าบ่ถือเขาเจ้าบ่ได้แพงคันแพงน่ะเขาเจ้าบ่ขาย
เออ แม่น
แต่ว่ามันมันน้อยซื่อๆ
มันหน่อยวะ
อือแม่นบ่เข้าใจแม่ตาเว้านี่
แม่น
มันน้อยซื่อๆ 5,000น่ะ
อ่ะ
อืม
7 8หน่วยหนึ่ง
อือ
มัน
นั่นแหละ
พี่ดึก
น้อย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้แพง
อือ
อืม
ขายหน่อยเนาะ
มีแต่บ่ถามซื้อขายเลย
อือต่อกับบรูดอีก
หลบแล้ว
อ่ะรถรถ
เขียนเขียนเป็นบ่
เป็นโหลดโหลด
เออโหลดเลยแล้วก็เจ้าจะเขียนน้ำหลัง
ขึ้นแป้งสีเขียนให้เพิ่น
เออโลละกาเขียนตารางเลย
อืมอืม
แต่เฮ็ดได้มือว่า <laughs> โลแล้วว่าเขียนบ่เป็นว่าสี่ชั่วโมงอ่ะโอ้ย
บริการโฆษณาอีก
คือ
ไพ่ลงหาย
โปรเจกต์กับเรา
ลงเลยอันบริเขียนซื้อคลิป
คือ
บริการโฆษณา
ลงเรียบร้อยโอ้สี่ชั่วโมงว่ะคนคนคนขับรถว่าน้อยเดียวโอ้ย
โอ้ย
ก็เล่าคนเบิกลาย
คนเบิ่งไร
ก็กับเบิกน้อยเดียว
คนเบิ่งไรเดียวโอ้ย
มันบ่มีสื่อคลิปเนาะเขาบ่ได้อ่านจะลงเรื่องอีหยังหั่นนะ
นางว่า จักลงเรื่องอีหยัง
นั่นแหละเออ
พระเจ้าบ่รู้เรื่องบ่รู้ราวนาง
อืมบ่ พาลงเนาะ
เฮ้ยยังเท้าขึ้นด้วย โอ้ยยังเท้าให้มันเห็นเท้าเนี่ยเฮ้ย
ข้าวเออคือขีดพี่น้อย อ้าว
ชวนกดมันขึ้นนะนะ เออ
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เออเอาขึ้นใกล้
ข้าวเคี้ยวจ้า
ขั้นอันขั้นโทรศัพท์ครับอืม แม่น้องเดือนตกอันอันนี้นั้นซื้ออันผักยาดีวัดมาให้หน่อยเด้อ
อืม อืม
ๆ พี่น้อง
ยามันเป็นหวัด
ขั้นตอกลงนี่กะ
อืม
เอ
จิขอส่วนแบ่งน้ำซาจ่อยได้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อย่านโทรศัพท์มันเป็นหวัดบ่แม่นหยัง
ได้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 จ้า
นั่งกลับมาเลยดีใจพี่น้องเอ้ยสิมีคนตามมาหุงแซ่บๆให้กินเนาะ
แม่น
อืม
แม่ต้า
พี่น้องเอ้ยแม่แม่ตาก็คิดอยู่ว่านั่งไปว่าซั่นเออนั่งไปก็ไปหั่น
แม่ต้า
อืม
แหละ
บ่เฮิงดอก
บ่เฮิงดอกว่ะ
เพราะว่าเคยอยู่เคยกินน้ำกัน
แม
แม่น่
น
ห้าน่ะคิดว่านั่งต้องกลับมาบ่มือใดกับมือหนึ่ง
ไปไม่รอดจ้า
ไปไม่โล
เหมือนไปไม่รอด คิดถึงที่เก่าที่เดิม
อืม คิดถึงหัวหน้าจ้า
เฮ้ย
อืม
แป้งนัวนี่ก็สิเพิ่มปริมาณกันนี่
เพิ่มได้บ่เป็นนัวก็ซื้อ
เออ
บ่แม่นเป็นนัวอันเขาเจ้าผากมาซับ
มัน มันเป็นของฝาคือแตะเก่า
แม่น
อืมคันกองผากคือแต่เก่ายังว่าใส่จองหนึ่งก็ได้
อืม เออ แม่น
คันคันนี้ก็ใส่ก็ได้อยู่ดอกอย่าปากดัง
เฮ้ย เอ็งว่าสิอัน
อืม อืม
อ่านคอมเมนต์ให้โตฟังอยู่ คอมเมนต์โตนะ เองก็ยัง
ใช้เม่นมานะ
โอ้ย คอมเมนต์อัน FC เมนต์เพิ่นหันเด้เพิ่นอ่านบ่เป็นว่าสิอ่านให้เพิ่น
อืม
อืม
ฟัง
อันไหนเพิ่นฟังแหน่หาวเขา
อืม
เออ
เจ้าว่าขอบใจนะสัจใจ
กลับมา
กลับมา
ขึ้นไปนี่อ่านคอมเมนต์บ่เฮ้ย
อืม
อ่านให้เพิ่นฟังหั้นนะ อ่านทั้งเขาชมทั้งเขาด่า
เอา
แม่น
อ่านทุกอย่างให้ฟัง
อืมมันรายละเอียดเนาะ
เพราะว่าเธออ่านแบบว่า
โอ้ยพี่น้องอย่า
เฮ้ยก็เคยมีคนอ่านให้ตัวฟังอยู่บ่
เออเออ
โอ้ยโอ้ยพี่น้องอย่าอ่านซะตัวด่านะอ่านแต่ตัวส้มหรอก
ตัวด่าก็อ่านว่าพี่น้องแต่ว่า
อ่านเบิดหั้นแหละ
นักเขาจะเสียพี่น้องนักก็บ่ตอบแล้วเออนัก
เออ
เวลาเขาด่านักก็บ่อ่านบ่เป็นเขียนบ่เป็นเด้อ
กดใจอย่างเดียวเบย
เออมีกดใจอย่างเดียวพี่น้อง
สาวจ่อยทำไมทำตัวแบบนี้ กดใจ สาวจ่อยน่ารักมากกดใจ
ก็ขอโทษจ้า
นางกดใจนะบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
ไม่ อ่านบ่เป็น
อืม
พี่น้องนางสิ้นแล้ว
อ่าน
นางอ่านบ่เป็นมีแต่กดใจให้
อ่านบ่เป็นเนาะแม่
ทั้งหมู่สิด่าก็กดใจทั้งหมู่สิหยังก็กดใจ
แม่แล้วแต่เนาะ
บัดแล้วสรุปแล้วน่ะนางมันบ่ได้คิดนางบ่จัก
อืม
ไม่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องจ้ะ
แล้วแต่
เลือกผ่านไปก็ผ่านไปพี่น้อง
แมน
จบด้วยบุญจ้ะ
จบบริบูรณ์พวก
แม่ใหม่เฮ็ดคือเก่า
จบบริบูรณ์นะเขาจะว่าหนังช่องเจ็ดได้พี่น้อง
อืม อันนั้นมีอันมี FC คอมเมนต์มาว่าสาวจ่อยกลับมาแล้วก็พร้อมให้อภัย แต่อย่าทำตัวเหมือนเดิม
ขออภัยนะจ้าบ่เฮ็ดคือเก่าจ้า ขอขอโทษเบิดอีกสิถาดนะเนาะ
อืม
มาคุณบอกนั่นแหละ
ที่ด่าที่ย่างนั่งกะบ่ได้เครียดดอกพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นความจริงเนาะ
แม่ แม่เป็นคนจริงจ้าบ่ยายมันคือมีขี้เหงื่อบ่ได้ว่า
ยังมึงช่วยหน่อยทำ
โอ้ย
ช่วงนะบ่าวควานถ่ายคลิปนางกะโดนถล่ม
อืม
เฮาก็บ่จำบ่กล้าถ่ายคลิปนางแล้วกลายไปไกลมากกะถามก็อยู่แต่บ่ได้ถ่ายคลิปนะเฮ้ย
ถามอยู่
เออ
กลายไปไกลมากกะถามกันตลอดแต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่น
อืม แม่น
เพราะว่าก็คือว่าท่านนะยันเอฟซีถล่มนาง
อืม
แม่นถล่มนางก็แม่นถล่มเฮานำ
แม่สงสารนางอีกซะ
เดี๋ยวจะหาเป็นหนุกซองหัว
อืม
แม่
อืม
คือบ่าวควันนะเขาด่า
อือฮึ
เวลามีคนเขามาด่าก็ถามว่าวิวดีบอกก็ดีเนาะแม่ตา
แม่น
แต่ว่าดีก็เฮาก็บ่ภูมิใจหั้นนะ
ดีก็บ่บ่ดีใจนะว่ามีคนด่า
ดีก็เฮาบ่ภูมิใจดีแบบมีถูกข์เฮาก็บ่มัก
อืม
แม่
ต่อขอให้วิวบ่ดีก็มีคนชื่นชมก็ดีใจแหละ
อืม
แม่
ไหลด่าชาวโจย
อืม
บ่แม่นไหลอีกได้อพี่น้องไหลส่วนเท่า Mẹ น้องเดือนก็ได้
เท้าอะ
ไหลเท่า มือเบื้องนี่ก็กล้องก็ไหล
มือวัน
มือเบื้องนี่เฮาก็ส่วน
อืม
มึงเด้
เท่า
อบัดกล้องอยากกันนั้นตกน้ำนั่นคุบมาทันได้
อืมครับ
สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง ลาบแซ่บๆเมนูบ้านเฮาใส่หมักถั่วหัวหอย
อืม กินบัดเนาะบ่ต้องกินแบบธรรมชาติแบบนี้แหละเนาะ
เออแม่น ธรรมศาสตร์สมบูรณ์
อืมโอ้ยโอเค
เออเหงื่อหน่อยโอ้คนเอามือนี่นะพี่น้อง
ลายเนาะ
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่บ่าวดาวบ่าวดาวกับผู้
เอามาเอามือละ
มาดาว
สาวเพิ่น
สาว
แล้วก็แม่ทามินก็กระตาหนึ่ง
อืม
แม่แอนกระตาหนึ่ง
อืมอะไรกระตา
สนี่ป่าบ่ลงมาเอาอีก
กระตาหนึ่ง
ทงยางหนึ่ง
สรุชนาจ้า
อืม
รจนาก็มาเอาอีก
ให้หลบไปนะ
ป้า
จักสิชอบเพิ่นเด้อหน้ากับบ่จักดอกพี่น้องคือชอบ
ด รจนาสาวลาว
อืม
แม่นบ่
โปรโมทให้เพิ่นหน้อยหนึ่ง
อืม
ข่อยก็มาเอาแพ้ก็มาเอา
อืม
พอเท่านี้เป็นเท่าแสบเนาะ
ถ้าแซ่บนะ
มันเป็นเท่าไหม
ถ้าใหม่นะ
เห็นพี่น้องเอ้ยเสร็จมันนะงามงาม
บ่น่าได้
เออไปใส่กักสากอยู่
อืม
เอาไปขายกับขายดีเท่าได้ไหมตา
อ้าวบ่บ่บ่อย่าว่ามันสิเบิดมันสิบ่ได้ละ
พยายามเอาไปขายก็มาเอาเด้อน้องเจดำกับมัน
อืม
เอ้า
สิมี
แล้วก็เบิดเบิด
หมอนี่คือพวกหมอคายเท่าบ แบ่งกัน
เลือกพระอยากได้กระติดต่อ <laughs> แม่น้องเดือนมา
เออ
ต้องหาพันกีบ
เออ พี่น้อง Mẹ น้องเดือนได้สิโดน
อืม
บัดเข้าเจ้ามาเอาบริละ
อืม
มึงพ่อโมดขายเท่าบ่
โปรโมทขายเท้าว่าตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะแดก
ขายหมดแล้วบ่
ขายเทา เมื่อก่อนเคยมีรถบอก ตอนนี้หมดเพราะโควิด
สุดท้ายนะ สุดท้ายได้มีอะไร
นี่เราจะแดก
ใส่หัวขึ้นหัว
อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวกัดก้อนเกลือกินเนาะเพราะบ้านพี่มีเกลือป่น
คือแค่เท้าวะ
<laughs> อืมอะไรงูไปงูมาหมองกามเอาเท้าขิงอาจจะคลองได้นี่
เอานะเออ
ไม่บอกมี
อืม
เพื่อนทำทำคนเดียว
อืมนี่เอา เอาไปเลยนะนี่
อืมอืมมาสั่งกันนะ
อะไรไปนะนี่
เออ
ของเมตานี่คือสิงามเนาะ
เออเราเอาเป็นเลย
เฮาก็สิเลือกปัดและเฮากับคันเฮาสิเอากะ เลือกเอา
พี่น้องบานบานว่าบานเลือกว่าจักคนสิเลือกตัวใดเด้อบาน
คันปั้นได้มีขี้เหงื่อเฮาก็บ่เอาเฮาก็เอาปั้นแต่มันบ่มีขี้เหงื่อ
เอา เอา
ฉลาดเนาะ
อืม
ฉลาดเนาะพี่น้องซาปุยนี่
อ้าเท่านะเมตาเพราะว่าปั้นห้องเมตามันบ่มีขี้เหงื่อ
อ้าว
เราเอาไป
ตัวใดมีขี้เหงื่อก็ถีบลงห้องเช่าจอย
อ้าว
อืม
น้องจะรูปแล้ว <laughs> จอยจะได้เท่ากี่เหรอ
ช่วงขมานั่นเหี่ยวแล้วลายนะ
อืม
เออน้ำมันบกเลย
อืม
อื้อหือเท่าแถวนี้นะ
พี่น้อง
เป็นแผ่นอยู่
หมุดเอาปานปลาเลย
อืมคุณอะ
น้ำลอยน้ำ
อืมเท่านั้นนี่ เป็นงูอยู่ไหมตะไม่เท่าตาเป็นพี่น้องก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่
บ่แม่นเนาะพ่อกันในทีมไหน
แม่
เป็นพี่น้องกันมาแต่ได้แต่ไรเนาะ
แต่พ่อแต่แม่
แต่พ่อแต่แม่แต่ตระกูล
อืมเสือตระกูล
อืมดีว่าถ้าเบาๆควันคือเบาเก่งคือแม่ตาพอเป็นร้านแม่ตาเฮาก็เป็นเลน
แม่
<laughs> ป้าโทหมดลงไหนหัวใจจุโรอยู่
เอา
อืมมีเอฟซีถามเขามาว่าหาเป็นหยังกับแม่น้องมอดไปคลิปหน้าสิไปตอบกับแม่น้องมอด พี่น้องว่าเป็นหยังสิเล่าให้พัง
เอา ตาปุยหน้านี่ละลังรอได้นี่เนาะแสดงว่าลังรอคลิปหน้าอยู่
อืม อืม
เอฟซีรอพังอยู่ว่าจ๊ะ
อืมเป็นหยังกับแม่น้องมอดเขาถามนะคะไปหั้นนะ
อืม
ตระกูลอีกแล้วอันนั้นกะ <laughs> ตระกูลทางใดก็ไปฟังมึงนำกัน คลิปหน้าจ้ะ อะไรพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ส้มมาพาควรเลยแหละแม่ตากะคือสิเบือนนั่นแหละ
อืม สมมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
พามาเอาเท้าน้ำกันมาสิวะข้าแต่ถ่ายคลิป
แม่น ถ้าจะถ่ายคลิปพี่น้องไอ้ล่าอะไรพี่น้อง
อือ
ไปพี่น้อง
อะไรพี่น้อง
หน้าพอกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าในอยนะพี่น้องเด้อ
พี่นักหรือติดตามช่องสัจจะด้วยจ้า
อืมหมื่นสับเดี๋ยวมาฝากซองน้อยๆโอ้ย
อืมเขาจ่อยหมื่นสับแล้วพี่น้อง
ฝากประสดบ่เนาะไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้
ไปแล้วจ้า
แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
แม่ต้าทำเด้อจ้า
กลับสบายดี
สบายดี